ค่ะ
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับโอลิมปิกครั้งนี้
ขอบคุณทุกคนที่เมืองไทยที่เป็นกำลังเชียร์ค่ะ ร้อนมากกว่านี้แต่ ทุกครั้ง ที่น้องเจน ท้าทาย อยากหยุด คิดถึงเมืองไทย และทุกคนที่เชียร์เราไม่ยอมหยุดค่ะขอบคุณค่ะ
พูดอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยหน่อยครับ
อะไรนะคะ
พูดอะไรถึงครอบครัวที่เมืองไทยเพื่อนฝูงที่เมืองไทยครับ
ขอบคุณทุกคนที่เมืองไทย ที่ไหว้พระทุกวันให้น้องเจน ให้มีกำลังสู้ ทุกกิโลที่วิ่ง เจนไม่ยอมหยุด เจนวิ่งเพื่อประเทศค่ะ ขอบคุณมาก
การย่ำเท้าในโอลิมปิกครั้งนี้ครับมีความหมายแค่ไหนกับชีวิตนักวิ่งมาราธอนครับ
เจน เซตเป้าหมายแต่อายุ5 ขวบตอนเล่นฟุตบอล และตอนนี้ ก็มาถึงจุดที่ เจนฝันทุกปี ทุกปีที่ทำงาน ทุกปีที่ซ้อมมา ทุกปีที่ ไม่ได้ผ่าน qualify แล้วก็ผ่านสุดท้าย เราทำได้ทุกคนไทยสู้ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเหนื่อยมาก ขอบคุณมากที่กำลังเชียร์ค่ะ
ครับผมพี่เจมาโอลิมปิกครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกค่ะคนของคนไทยครั้งแรก
ครั้งหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาทำหน้าที่ ในฐานะตัวแทนของคนไทยมาร่วมแข่งขันกีฬามาราธอนโอลิมปิกเกมครั้งนี้ค่ะก็วันนี้ทำเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถเลยค่ะ
เวลาเหนื่อยจะหมดแรงแล้วนึกถึงอะไรครับ
วันนี้เวลาเหนื่อยจะหมดแรงก็นึกถึงว่า คนไทยยังรอเชียร์เราอยู่ที่บ้านค่ะวันนี้มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ตอนออกตัวรู้สึกว่ามีปัญหาเวลาที่เราเพิ่มความเร็วหรือเวลาที่เราวิ่งเร็วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในตรงที่ขาตรงสะโพกมันจะรั้งไว้ตลอดเวลาเราต้องลดความเร็วลงมาเพื่อที่จะทำให้เราสามารถวิ่งไปจนถึงเส้นชัยค่ะ
พูดถึงความภาคภูมิใจครับพี่ที่ได้เอาธงไทยมาอยู่ในสนามมาราธอนซึ่งเป็นกีฬาโบราณของโอลิมปิกโบราณเลยครับ
ค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ ที่เราสามารถเป็นตัวแทนของคนไทยนำเอาธงชาติไทยมาให้กับทั่วโลกได้รับรู้ว่าคนไทยก็มีความสามารถแล้วก็สามารถทำได้ค่ะ
ฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกองเชียร์คนไทยนะคะที่ร่วมส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราตลอดเวลาค่ะวันนี้คนไทยก็สามารถเป็นตัวแทนทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติให้ต่างชาติได้รับรู้ว่าคนไทยมีความสามารถวิ่งจนจบการแข่งขันค่ะขอบคุณมากค่ะ
รู้ป่ะ